สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ผมทิดเอส อีสานพลัดถิ่นมาอีกแล้วครับ พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่คนอีสานได้ทิ้งฐานบ้านเกิดได้มาทำการทำงานเพื่อที่หาเงินไปจุนเจือครอบครัวครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ นี่คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับ คือการเจียระไนพลอยครับผม หรือการจี้พลอยนั่นแหละครับ พี่น้องนะ การเจียระไนพลอยครับ มันก็มีหลายอย่างหลายชนิดเนาะ พลอยที่เขาได้มาติดหัวทวน ตัวนี้เขาเอิ้นว่าทวนครับพี่น้องครับ ติดตรงนี้แล้วก็การจี้ลงไปในฐานจักรตัวนี้ครับ นี่คือจักรนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มันก็มีหลายรูปแบบครับ พลอยแต่ละชนิดราคาบ่เหมือนกันครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ครับ ผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง นี่ครับ พลอยเหลี่ยมเพชรสีน้ำเงินนะฮะ ที่ติดหัวแหวนหรือว่าอัญมณีที่เขาประดับไว้ในร่างกายของคนเฮานี่แหละครับ งามๆ นั่นล่ะ ที่มันสิงามได้ในร่างกายของคนเฮานั่น มันต้องผ่านกรรมวิธีการผลิตหรือการจี้เจียระไนให้มันงดงามเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปเลยครับผม เอาละครับพี่น้องครับ สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งการเริ่มต้นจากการจี้ตอนแรกคือการติดพลอยก่อนครับพี่น้องครับ เริ่มต้นก็คือการติดพลอยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่เม็ดพลอยครับพี่น้อง นี่คือเม็ดพลอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แล้วก็ติดใส่ไม้ทวน ปลายไม้ทวนครับ จ้ำสะเด็กจักหน่อย นะครับ เริ่มการติดครับ อาจจะมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง ติดแล้วครับ การติดเขาเห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่คือการติดด้านแหลมก่อนครับพี่น้อง ภาพอาจจะมืดแน่จักหน่อย ขอโทษขออภัยครับ พอติดแล้ว ต่อไปเป็นการจี้ครับ นี่คือการจี้ด้านแหลมครับพี่น้องครับ เขาเอิ้นพลอยเหลี่ยมเพชรครับพี่น้องครับ จะมีสี่เหลี่ยม นี่มันครับมืออาชีพเขาจี้ครับ เขาจี้เป็นเหลี่ยมๆ ไปก่อนครับ สี่ด้านครับพี่น้อง เอาเงาข้างบนนั่นคือการเอาเงาครับพี่น้อง นี่คือการเอาเงา ข้างล่างคือการตีเหลี่ยมก่อนนะครับ เหลี่ยมสอง เหลี่ยมสอง ตีเหลี่ยมได้ขนาดแล้ว ต่อไปคือการเอาเงาข้างบนครับ เรียบร้อย เหลี่ยมสามครับพี่น้อง ต่อไป นี่นะครับพี่น้องครับ นี่คือเหลี่ยมสาม คันได้ขนาดแล้วเราก็ต้องเป็นการเอาเพิ่มเอาเงาข้างบนครับพี่น้อง นี่ครับนะครับเอาเงาก็คือให้มันชัด เงามันชัดขึ้นครับพี่น้อง ต่อไปเหลี่ยมตีเหรอพี่น้องเห็นบ่ คันมืออาชีพเขาจี้เอาเขาเดียวเด้พี่น้อง ได้เงาเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการแซมครับ
ผ่าสัน
เขาพาก่อนเนาะ พาก่อนครับ พาเหลี่ยมมันครับ สี่เหลี่ยมมันที่เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่ขอบเป็นบ่พี่น้องพาให้มันแหลมแหลมลง พาให้มันแหลมลงครับพี่น้องครับ ทั้งสี่ด้านเลย แซมครับบัดนี้ครับแซมขอบอีกได้พี่น้อง แซมขอบเนี่ยเราแซมตรงเงามันครับมันจะได้เงา ความเงาของมันครับพี่น้อง ถ้าเราเป็นแล้วเราวางมือหรือว่าเราหมุนได้แล้วมันก็สิง่ายขึ้นไวขึ้นครับแต่ละด้านเม็ดหนึ่งเขาจะจี้อยู่สองด้านครับพี่น้อง นี่คือด้านแรกครับเราต้อง จี้ด้านแหลมก่อนเขาเอิ้น สับพลอยเขาเอิ้นแบบนี้นะพี่น้องเนาะ
ก้นพลอย
เอาก้นพลอยจี ครับพี่น้อง นี่นะฮะคือการจี้พลอยนี่คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ของชาวอีสานที่พลัดถิ่นกันมาทำการทำงานอยู่ทางจันทบุรีครับพี่น้อง นี่คือแล้วนะเด้อครับในด้านนี้ครับ เมืองซูมเมืองใกล้ๆเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยว
จักหน่อย อาจจะบ่ค่อยเห็นเด้อพี่น้องเด้อกล้องอาจจะบ่ค่อยดีปานใด
ตีดิบก่อน
นี่คือการ
ตีขอบ
เขาเอิ้นหยังเกาะ
ตีขอบ
ตีขอบ ขอบมันอาจจะแบบเขาจี้บ่เบิดนะครับพี่น้อง
ตีตัดรูปร่าง
ทั้งสี่ด้านเลย
ตัดรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม
นะครับพี่น้องครับ
ตีแล้วแล้ว
นี่คือการจี้แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ภาพอาจจะมัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่ชัดวะ
บ่เห็นดอก
บ่ชัดปานใดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะ หา ภาพมาประกอบให้เมืองเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเมืองภาพประกอบ ต่อไปเป็นการกลับด้านครับพี่น้องครับ การกลับด้านต่อไปเป็นด้านหน้าได้บัดนี้พี่น้อง การกลับพลอยนี่คือการกลับพลอย พลอย นี่นะครับ การกลับพลอยครับพี่น้องครับ กว่าสิได้แต่ละเม็ดก็ยากเติบอยู่ครับ ขนาดนี้มืออาชีพที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ประจำ เฮ็ดอยู่ซุมื้อเขาก็ยังว่าแบบใช้เวลาอยู่เด้พี่น้อง พี่น้องลองจับเวลามันก็ได้เด้อนี่ จากพี่น้องเบิ่งตั้งแต่ตอนติดพลอยจนมาเสร็จนี่ จักนาทีครับต่อเม็ดนะฮะ นี่ครับ คือด้านหน้า ด้านหน้านี่ต้องเอาตีหน้าก่อน แล้วก็มาตีเหลี่ยมครับพี่น้องครับ สี่เหลี่ยมคือกัน ก็สำหรับคนบ่เคยจี้ก็ว่ายากอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ทักษะ เฮาบ่ฮู้หลักการในการเฮ็ดเนาะ แต่ว่าสำหรับที่เพิ่นเฮ็ดประจำแล้วเพิ่นก็คล่องแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งการจี้ของเพิ่น ก็ถือว่ามืออาชีพอะพี่น้อง เห็นบ่ครับ เพิ่นใช้เวลาแต่ละด้านแต่ละนี่ก็ถือว่าบ่โดน นี่แหละครับ คือการจี้พลอยของคนอีสานบ้านเฮามาทำการทำงานอยู่ที่จันทบุรี จันทบุรีก็ถือว่าเป็นเมืองพลอยอันดับต้นๆ ของประเทศนะครับพี่น้องครับ มีแหล่งจำหน่ายอัญมณี บ่ว่าจะเป็นพลอย หรือว่าอันเครื่องประดับต่างๆ อะฮะ ส่งออกนอกต่างประเทศพร้อม นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้านี่ พี่น้องเบิ่งทันบ่ คือหมุนจวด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 เอาคราวเดียวเด้ พี่น้องว่าคิดคือผมบ่ เบิ่งติล่ะ เพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียว แล้วแล้วพะนะพี่น้อง นี่คือด้านหน้าแล้วแล้ว บัดนี้เพิ่นสิแกะออกให้เฮาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แกะออกให้เฮาเบิ่ง แล้วแล้วพะนะพี่น้อง จบแล้วพะนะ เม็ดหนึ่งนี่มันแล้วง่ายแล้วได้แท้ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวผมจะหาเสิร์ชให้พี่น้องเบิ่งว่าพลอยที่เม็ดที่เพิ่นจี้มาเมื่อกี้นี่มันเป็นรูปแบบแบบใดครับพี่น้องครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ